วางชะตาสำหรับชาวราศีเมถุนในช่วงนี้การเงินการงานและความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวโหรเอกจะเล่าให้คุณฟังครับ วันนี้นะครับจะมาคุยกันถึงชาวราศีเมถุนครับชาวราศีเมถุนในช่วงนี้นะครับเรียกว่าการงานค่อนข้างมั่นคงนะครับและงานของคุณนั้นไปได้ดีแล้วก็มีโอกาสที่จะก้าวหน้าไปได้อีกต่างหากด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้จะมีงานใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆที่จะเข้ามาสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับก็เตรียมพร้อมที่จะรับมือและก็รับรางวัลได้เลยนะครับเพราะคุณจะทำงานได้ดีในช่วงนี้หัวสมองคุณจะปลอดโปร่งนะครับและก็โฟกัสเกี่ยวกับเรื่องงานเป็นหลักเลยนะครับส่วนต่อมานะครับในด้านของการเงินแล้วนะครับเรียกว่ามีดาวพระจันทร์กุมลัคนานะครับและมีดาวอังคารอีกการเงินของคุณนั้นนะครับใช้จ่ายเยอะมากนะครับในช่วงนี้เกี่ยวกับเรื่องของการบริหารเสน่ห์ของคุณครับนั่นแปลว่านะครับคนที่คุณคบนะครับหรือว่าเพื่อนฝูงต่างๆนะครับหรือการใช้เสน่ห์เพื่อทำให้เกิดความรักนะครับคุณจะต้องใช้จ่ายเงินค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับหรือในอีกกรณีหนึ่งนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนแล้วก็คือในเรื่องของค่าใช้จ่ายของครอบครัวนะครับที่คุณจะต้องดูแลรับผิดชอบซึ่งจะมีมามากทำให้คุณต้องใช้จ่ายออกไปค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับต่อไปครับในเรื่องของความรักแล้วสำหรับชาวราศีเมถุนแล้วนะครับในช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์และคุณไปที่ไหนก็มีคนมาแอบชอบคุณนะครับแล้วก็มาหลงรักคุณอีกต่างหากด้วยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเรียกว่าช่วงนี้ตัวกามเทพนั้นก็มายิงศรให้ตรงหัวใจของคุณนั่นเองนะครับทำให้เกิดในเรื่องของความรักค่อนข้างโดดเด่นมากๆเลยนะครับในช่วงนี้ก็เตรียมพร้อมรับมือนะครับในเรื่องของความรักดีๆที่จะเข้ามาด้วยเช่นกันครับ ทุกๆท่านสามารถที่ติดตามผมได้ในทุกๆช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Page นะครับ YouTube หรือว่าใน TikTok นะครับแล้วในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราจะมาพบกันนะครับในคลิปดีๆทุกๆคลิปเราจะเอามาป้อนให้กับทุกๆท่านนะครับและดวงของวันอื่นๆต่อๆไปด้วยนะครับติดตามชมกันได้เลยนะครับ